สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ Happy for Christmas Day กันนะเช้านี้ในฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency เนี่ยมีแรงเทขายเกิดขึ้นนะครับ มีการ sell เกิดขึ้นตอนช่วงเช้า หลุด 43,000 เหรียญลงมานะครับ ก่อนที่จะจบภาพ week นะครับ ก็อาจจะเป็นจังหวะเข้าไปช้อนซื้อหรือเปล่านะครับ เป็นช่วงลดราคาเนาะในฝั่งของเอาคอยบางตัวมีการ confirm break เป็น wave 3 เดี๋ยวจะมาเจาะลึกให้กับเพื่อนดูกันด้วยนะครับ ภาพรวมตอนนี้เรามองกันยังไง แล้วก็พอร์ตที่เราได้ทำการปิด position ไปประมาณ 44,000 เหรียญเนี่ยมี profit เกิดขึ้นเท่าไหร่รีบดูในคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น FSC DFSA ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำคู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยต่อในไลน์แชท Discord Telegram นะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตในช่องการเทรดนะครับแบบเรียลไทม์ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ ในฝั่งของ Fear and Greed Index นะครับเพื่อนเช้านี้ 73 ก็อาจยังไม่มีการปรับให้เห็นชัดเจนเท่าไหร่นะตลาดเพิ่งมีแรงเทขาย drop ลงมานะครับก่อนที่จะจบภาพ week นะครับตอนนี้ Bitcoin ลบลงมาประมาณ 2%ได้เนาะก็หลุดประมาณ 43,000 เหรียญนะครับเราจะมาเจาะลึกในฝั่งเทคนิคกันนะครับในฝั่ง crypto bubble นั้นเพื่อนก็ยังเขียวๆแดงๆอยู่ บางตัวที่มีการปรับตัวขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยพอ Bitcoin มีแรงเทขาย ก็อาจจะมีการ drop มีการย่อกันด้วยเหมือนกันแต่บางตัวเนี่ย ที่ยังไม่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยก็ยังขึ้นต่อนะมีการ confirm ว่าเบรกน่าจะเป็น wave 3ได้นะครับก็อย่างเช่น OP Loon นะครับ 4 อะไรพวกเนี้ยนะครับ LDO TIA อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันนะครับรวมถึง AXS ด้วยบวกขึ้นมา 15%เลยสำหรับเหรียญเกมนะฮะคราวนี้ในฝั่งของฟิวเจอร์นะเพื่อนเช้านี้ก็มีคนที่พอร์ตแตกนะรวมๆกัน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เปิดฝั่ง long และคิดว่าน่าจะปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับและยัง hold position อยู่เราจะใช้เลเวลเลทที่ค่อนข้างเยอะนะครับพอร์ตแตกรวมกันประมาณเกือบ 80,000 คนนะครับยอดรวมประมาณ 166 ล้านเหรียญนะครับถ้ามาดูในฝั่งของแท่งเทียนนะก็มีการกระชากขึ้นมานะครับถามว่าเยอะไหมก็เยอะประมาณหนึ่งนะครับสำหรับการ drop ลงมาในช่วงเมื่อคืนนี้นะครับคราวนี้ในฝั่งของกราฟเทคนิคนั้นเพื่อนเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันนะครับตอนนี้เนี่ยตลาดก็ปิดมา ตอนช่วง 7 โมงนะก็ลงมาแถวประมาณ 43,000นะครับแล้วก็มีการหย่อนไส้ลงไปแถวประมาณ 42,500 ซึ่งถือว่าหลุด 43,000 ไปนะครับแล้วก็มีการดึงกลับขึ้นมา ซึ่งตอนนี้ผมจะดูในภาพ day นะเพื่อนอีกประมาณ 2 วันว่าเขาสามารถยืนได้ไหมถ้าเกิด drop ลงไปเนี่ย drop ลงไปลึกๆเร็วๆเนี่ยอาจจะหาจังหวะในการเปิดในช่วงแนวรับด้านล่างเราจะมาวิเคราะห์ให้กับเพื่อนดูกันนะครับรวมถึงภาพ week ที่ปิดไปเนี่ยท่านเพื่อนลองสังเกตนะครับภาพ week เนี้ยยังไม่มี divergence เกิดขึ้น ตอนแรกเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดจะลงจริงหรือว่าลงแรงเนี่ยอาจจะต้องมี divergence เกิดขึ้นด้านบนก็คือขึ้นในปีสวยๆนะครับแล้วก็ค่อย drop ลงมาอีกแท่งหนึ่งนะครับในช่วง week นี้นะกดลงมาแรงๆอะไรเงี้ยนะครับแต่พอ มีการกดราคาลงมาก่อนนะครับแล้วไม่มี divergence เนี่ยอาจจะคิดว่าตรงนี้น่าจะมีการ landing ออกข้างๆได้ แล้วก็ค่อยขึ้นต่อ อะไรเงี้ยนะครับเรายังมองแบบนั้นอยู่นะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาดูใน time frame day อีกทีหนึ่งว่าเราจะทำการเร่งเครื่องตอนช่วงไหนนะครับซึ่ง position ที่เราได้มีการปิดไปนะผมปิดไปแถวประมาณ 43,800เนี่ยเพื่อนดูถึง position นิดนึงก็ก่อนเนี้ย เราทำการเก็บ position มาเรื่อยๆใช่ไหม42,000นะครับ41,000 40,700 เก็บมาเรื่อยๆเนี่ยเก็บมาเรื่อยๆตลอดเลยนะครับ3-4 วันแล้วก็ไปปิดด้านบนไม้หนึ่ง นะครับปิดแถวประมาณ 44,300นะครับด้านบนแล้วก็ลงมาช้อนต่อเก็บเพิ่มนะครับแล้วก็ปิดแถวประมาณ 40,000 44,000 43,800นะรวมๆเฉลี่ยนะครับราคาเฉลี่ยประมาณนั้นนะครับซึ่งตอนนี้เรามี profit นะครับรวมๆของไม้ run trend snowball ตรงนี้เกิดขึ้นในช่วงประมาณ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ 0.3 BTC ซึ่งเราได้เหมือนเป็นเงินต้นคืนมาด้วยก็คือพอร์ตเติบโตขึ้นมาประมาณ x1 อ่ะโดยประมาณนะครับถ้าเกิดเราดูจากภาพรวมของสัปดาห์ที่มันเกิดขึ้นนะ เราใส่เข้ามาประมาณ 10,000 กว่า 13,000 กว่านะครับแล้วก็ gain ขึ้นมาปิดประมาณ 30,000 เหรียญซึ่งได้ประมาณ x นิดๆนะครับสำหรับการ run trend ในรอบนี้เดี๋ยวจะหาจังหวะในการย่อ drop ลงมาอาจจะใกล้ๆต้นทุนเก่าของเราเนาะก็จะเข้าไปเปิดในฝั่งของตัวสัญญาอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนดูว่าตัวต้นทุนเก่าของเราอยู่แถวประมาณ 42,600 นะครับก็เมื่อตอนช่วงกลางคืนเนี่ย drop ลงไปใกล้ต้นทุนเก่าเราละเดี๋ยวอาจจะหาจังหวะที่มีสัญญาณในภาพเล็กในการอ่อนแรงเนี่ยเกิดขึ้นในการที่จะเข้าไปเก็บอีกทีนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราดูในฝั่งของภาพรวมนะตอนนี้ที่ผมมองจากในฝั่ง wave เนี่ยผมคิดว่าถ้าเขามีการปรับตัวขึ้นไปชุดหนึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการ sideway นะตรงนี้จบ wave 3เคส1มาละ wave 3เคส1นะแล้วตรงนี้ sideway เป็น wave 4ใช่ไหมแล้วก็กำลังเบรกขึ้นไปทำ high เล็กๆนะครับเพื่อที่จะจบ 5 ตรงนี้ ซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดจบ 5 เคส1ตรงนี้อาจจะมีการปรับลึกได้ ก็จะต้องมีการ confirm ในการหลุดใน time frame เล็กๆ ลงมาก่อน แล้วก็มาหลุดกล่องตรงพวกนี้ ที่เป็นแนวรับสำคัญหลุดลงมานะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆทีหนึ่งในเคสนี้นะไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับอีกเคสหนึ่งก็คือการปรับตัวขึ้นไปแรงๆเลย ซึ่งเขาไม่ปรับ นะครับไม่ปรับก็อาจจะโอกาสที่จะขึ้นมาแถว target ด้านบนก็จะมีน้อยหน่อยนะครับส่วนตัวเนี่ยผมจะรอดูนะครับใน time frame day ก่อนอีกประมาณ 2 วันว่าตรงนี้จะมีแรงดึงกลับไหมถ้าเกิดไม่มีนะครับแช่แช่แถวโซนนี้นะครับแถวประมาณ 42,500 เนี่ยอีก 2-3 วันเนี่ยอาจจะหาจังหวะในการ S ละหรือว่าถ้าเกิด drop มาเร็วๆ อันนี้เคสนึงนะ drop มาเร็วๆ ผมอาจจะหาจังหวะในการเปิดฝั่ง L อาจจะได้ต้นทุนที่ดีกว่าในรอบก่อนหน้านี้นะครับอีกครั้งแล้วก็อาจจะ run ขึ้นไปด้านบน เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าตรงนี้จะหาจังหวะในการเล่นยังไง อาจจะรออีกวันวันสองวันนะครับตอนนี้เรา position โล่งๆนะสำหรับการเทรด future รออยู่รอ risk reward ที่ดีๆอยู่นะครับคราวนี้ถ้าเกิดเรามาดูกันในอีกมุมมองหนึ่งก็คือแนวรับแนวต้านแนวนอนนะครับตอนนี้เนี่ย แนวรับแถวๆประมาณ 45,000เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างมีแนวสำคัญเลย ถ้าปรับตัว drop ทิ้งไส้ลงมาเร็วๆ ตอนนี้จะเป็นจังหวะในการรับที่ดี เพราะว่าในฝั่งเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย ยังมีการปรับตัวในทิศทางบวกอยู่นะครับ ก็คืออยู่ในโซนด้านบนอยู่นะครับ ดังนั้นจังหวะการ dip ลงมาเป็นจังหวะที่น่าสนใจในการรับนะครับ แล้วก็ next supply zone จะเป็น next supply zone ด้านบนแถวประมาณ 48,000 ถึงประมาณ 50,000 นะครับก็เดี๋ยวรอจังหวะ ถ้าเกิดเรารับจังหวะไม้นี้ได้อาจจะไปหาจังหวะ TP ด้านบนอีกชุดหนึ่งนะครับ คราวนี้ด้านล่างเนี่ยผมคิดว่า demand zone โอกาสที่จะ drop ลงไปเนี่ยมีค่อนข้างน้อยไม่ได้เยอะเท่าไหร่ อาจจะต้องรอดูแถวประมาณ 40,000 ก่อนว่าจะมีหน้าตาในการ drop ลงไปยังไงนะครับ คราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตัว SMC กันบ้าง SMC เนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็น high เดิมนะแถวประมาณ 44,600 นะครับ แล้วก็ยังไม่มีการ drop ลงมาแถวประมาณ 0.382 อาจจะต้องรอการปรับตัวลงไปแถวโซนนั้นอีกทีหนึ่งถ้าเกิดหลายๆคนที่เทรด SMC ก็จะรอจังหวะการรับแถวโซนนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีแถวๆ internal ด้านล่าง ซึ่งผมคิดว่า percentage ในการ drop ลงไปน่าจะมีไม่เยอะ นะครับอ่ะคราวนี้ ในฝั่งของ trend line ยังมองปกติอยู่ ยังไม่มีอะไรที่ลงไป test ให้เห็นเนาะก็เดี๋ยวเรามารอดูกัน ซึ่ง trend line ตรงนี้ก็มีการพาดมาแต่ด้านล่างละตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็จะมีแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญก็แถวประมาณ 37,000 38,000อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวรอดูกัน ถ้าเกิด dip ไปเร็วๆก็อาจจะหาจังหวะในการเข้าไปเก็บ ถ้าเกิด position เรายังโล่งๆนะตอนนี้เราถือ Bitcoin รออยู่ใช่ไหมเพราะว่า profit ที่เราได้มาเนี่ยเราได้มันเป็น Bitcoin นะครับแล้วก็เวลาผมเทรดในพอร์ต Run Trend Snowball เนี่ยเราก็จะใช้ Bitcoin ในการ เพิ่มเข้าไป คือเก็บ Bitcoin เพิ่มจากที่เอา Bitcoin ไปเปิดสัญญา นะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะ ถ้าใครที่อยากจะเข้าไปแจมกันในห้อง Signal นะเพื่อนสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไป Discord ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัว OKX Member นะครับนำ OKX UID เนี่ยมากรอกเนาะแล้วเดี๋ยวน้องๆเขาจะให้ยศเพื่อนๆนะครับ สามารถเข้าไปแจมกันในห้อง Signal ได้นะครับ ซึ่งห้อง Signal ตรงนี้ก็จะมีการแปะ pin direction การเทรดตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดแบบ Run Trend Snowball ในภาพใหญ่หรือว่าในภาพเล็กนะครับที่เราเทรด scalping กันนะครับ รวมถึงสามารถมาดาวน์โหลดไฟล์ Excel ในการคำนวณเงินนะครับด้านล่างตรงนี้เนาะก็คลิกเข้ามาได้เลย แล้วก็จะมีตัวลิงก์ Google Drive นะครับเพื่อนๆสามารถ Copy เอาไปใช้งานกันได้เลย ก็จะมีทั้งภาพรวม overall นะครับสามารถ forecast ทรัพย์สินในอนาคตเราได้นะครับ รวมถึงในฝั่งของ port future ด้วยที่แยกไว้ให้ แล้วก็ spot ในฝั่งของ grid ในฝั่งของ DCA ด้วยนะครับ ก็จะมีพารามิเตอร์ต่างๆ พวกนี้สามารถมากรอกแล้วก็ดูไม่ว่าจะเป็น leverage ไม่ว่าจะเป็น margin ไม่ว่าจะเป็น maximum position ของเรา ซึ่งบางคนเทรดเนี่ยไม่รู้เลย ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาแจมกัน แล้วก็จะมีห้องที่ผมอัดคลิปอัพไว้เนาะสำหรับการใช้งานนะครับในแต่ละไฟล์ในแต่ละไฟล์ยิบย่อยด้วย แล้วก็ไฟล์ภาพรวม นะครับก็อย่าลืมมากรอก UID กันเนาะแล้วก็เข้ามาแจมกัน แล้วก็จะมีสอนในวันเสาร์หรืออาทิตย์ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ในฝั่งกิจกรรมของ OKX ก็จะมี OKX Holiday Giveaway นะครับเพื่อนสามารถเข้ามาแจมกันได้มี reward แจกให้ 400,000 กว่าเหรียญนะครับตรงนี้ก็มากด Join Now สำหรับ New User แล้วก็ User เก่าด้วยนะครับมีการสุ่มแจก Bitcoin Ethereum แล้วก็ในฝั่งซูเปอร์คาร์นะครับ unlock ละ 200,000 เหรียญนะครับแล้วก็ในฝั่ง USDT ต่างๆ 5 USDT 1 USDT นะครับก็สามารถมากดสุ่มกันได้สำหรับเพื่อนที่มีการเทรดถึง 25,000 USDT เนาะก็จะรับสิทธิ์ในการสุ่ม 1 สิทธิ์นะครับก็ไปกด สุ่มกันได้นะครับอย่าลืมมาแจมกันเนาะคราวนี้มาดูกันต่อสำหรับตลาดภาพรวมนิดนึงนะ summary ในภาพ week นิดนึงว่าเป็นยังไงนะครับภาพ week ที่ผ่านมาเนี้ยดาวโจนส์ก็ปรับตัวค่อนข้างโดดเด่นนะเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนดูนิดนึงว่าตอนนี้เขาปรับ new high ขึ้นมาแล้วก็ยังดูมีแรงอยู่นะยังดูมีแรงในการปรับตัวขึ้นอยู่เพราะว่า RSI ก็เชิดอยู่นะครับยังมองปกตินะครับในฝั่งของ NASDAQ ก็ยังมองปกติอยู่เนาะ RSI ก็ดูเหมือนจะมี divergence นิดนึงแต่ยังไม่มีสัญญาณพวกแท่งเทียนในการกดลงมาให้เห็นนะครับดังนั้นก็ยังมอง healthy อยู่นะครับในฝั่งของน้ำมันก็ลงมาใกล้แนวรับ แล้วก็ตอนนี้มีการดีดตัวกลับขึ้นมาเล็กน้อยนะอาจต้องรอดูว่าในภาพย่อยในภาพ day เนี่ยมีการเชิดของ RSI เกิดขึ้นหรือเปล่าตอนนี้ผมมองว่าค่อนข้างโอเคนะขึ้นมายืนได้ค่อนข้างโอเคถ้ามีการย่อลงมาเดี๋ยวผมอาจจะหาจังหวะในการเปิดสัญญาพวก future ของน้ำมันนิดนึงนะเพราะว่าน่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปแถว แนวต้านด้านบนได้ส่วนตัวนะแล้วก็ค่อยเบรกแถวๆประมาณ78ขึ้นไป นะครับในฝั่งของดอลลาร์ลงมาเกิด divergence อีกชุดหนึ่งแล้วนะตอนนี้เนี่ย แล้วก็มีสัญญาณคล้ายๆพวกการกลับตัวเกิดขึ้นนะส่วนตัวจังหวะโซนนี้น่าจะเป็นจังหวะในการช้อนซื้อเหมือนกันสำหรับ USD หรือว่าดอลลาร์หรือว่า USDT ถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้าไปเก็บสะสมนะครับเพราะว่าลงมาในช่วงที่มันอ่อนแรงค่อนข้างถูกแล้วนะครับในฝั่งของ ตัวทองคำนั้นเพื่อนเช้านี้ ยังปิดอยู่เพราะว่าเป็นวันหยุดใช่ไหมคริสต์มาสนะครับก็มีการปรับตัวขึ้นมาทิ้งไส้ด้านบนแล้วก็ตอนนี้ย่อลงมาแนวรับที่เรามองคือแถวประมาณ 1976 ยังไม่ได้หาจังหวะในการเปิดเลยอาจจะรอจังหวะการย่อของเขาลงมาแถวโซนที่เป็นแนวรับสำคัญตรงนี้แล้วก็อาจจะหาจังหวะในการเปิดฝั่ง long ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาแจมกันในห้อง Signal ได้เช่นกันนะสำหรับทองคำนะครับก็จะมีห้อง XM Signal นะครับด้านล่างตรงนี้ก็มากรอก UID นะฮะแล้วก็เข้ามาแจมในฝั่งของตัวห้อง Signal ได้ก็จะมีทั้งน้องตังแล้วก็น้องลงทุนวันศุกร์นะครับที่อัปเดต direction การเทรดด้วยแล้วก็รวมถึงผมด้วยก็จะแปะ pin ด้านบนตรงนี้นะครับก็ถ้าใครที่ยังไม่มีเขาในการเทรด XM เนาะสามารถ register XM ผ่านลิงก์ด้านล่างได้ก็จะมีโบนัสการซื้อขายกันเพื่อน30เหรียญนะครับสำหรับ new user นะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันต่อในฝั่ง altcoin กันบ้างเมื่อกี้ Bitcoin ไปละส่วนตัว Bitcoin เนี่ยถ้าเกิดเราดูตอนนี้ผมคิดว่ารออีกประมาณ2วันแล้วก็ในฝั่งของภาพย่อยนะเพื่อนถ้าเกิดเราไปเจาะดูทางฝั่ง SMC เนี่ยตอนนี้น่าจะมีการเบรกกันเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูก่อนนิดนึงว่า environment เดิมเป็นไงบ้างตอนนี้จริงๆมันมี high เกิดขึ้นละเดี๋ยวผมต้องขยับ high ขึ้นมาอยู่ด้านบน นะครับ high อยู่ด้านบนใช่ไหมแล้วก็มีทางฝั่งของ BOS ที่มีการขยับมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเพื่อนดู BOS มีการเบรกขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ในฝั่งของ internal น่าจะอยู่แถวโซนนี้นะครับน่าจะมี 2 โซนเกิดขึ้นนะครับน่าจะมี2โซนนี้เกิดขึ้นแล้วก็ low เนี่ยมีการขยับขึ้นมา อยู่ตรงนี้ละเห็นปะนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราลองสังเกตดูแนวรับที่มันมีการดิ่งลงไป internal ตรงนี้มีแรงรับเกิดขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเกิดมัน drop แล้วมันยังไม่หลุดอาจจะหาจังหวะนะผมส่วนตัวเนี่ยภาพย่อยผมหาจังหวะรอแถวประมาณ 42,000 นะครับรอจังหวะในการรับอีกทีหนึ่งแล้วก็ตรงนี้มีสัญญาณการกลับตัวเนี่ยจะหาจังหวะขึ้นไปเล่นด้านบนอีกชุดหนึ่งนะครับซึ่ง risk reward เนี่ยอาจจะอยู่แถวประมาณถ้าลองวัดนะกันง่ายๆแล้วก็ลองดูกันนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ1ต่อ4ตรงนี้จะมี risk ความเสี่ยงที่ประมาณ 1.4% ถ้าเกิดใครที่อยากจะเทรดภาพเล็กๆนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆในไม้การเทรดในห้อง OKX Channel อีกทีหนึ่งนะครับแล้วถ้าเราไปดูในฝั่งของ altcoin นะ altcoin ก็จะมีตัวที่ปรับตัวเบรกขึ้นมาแล้วมีการ confirm เป็น wave 3ค่อนข้าง hot เลยก็คือในฝั่ง OP เนี่ยถ้าเพื่อนดู OP นะผม mark ไว้ตรงไหนไม่แน่ใจเหมือนกันน่าอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับนี่ OP ปรับตัวเบรกขึ้นมาใน time frame day นะเพื่อนก็ถ้าดูจากภาพระยะไกลไหมเขามีการ confirm ว่าน่าจะเป็น wave 3ได้ ก็คือ มีการปรับตัวขึ้นมาทะลุ wave 1ใช่ไหมย่อ 2 แล้วก็ทะลุขึ้นไปซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราลองดู target นะของ OP เนี่ยการปรับตัวของเขาในชุดเนี่ย เราลองตีจากทางฝั่งของ Fibo ก็ได้นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปที่หัวหนึ่งหัวหนึ่งอยู่นี้หัวหนึ่งตรงนี้แล้วก็2ตรงนี้นะครับเราจะได้ target นะของ OP อยู่ที่ประมาณ 5.7 5.6 เลยนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะมี gap ให้สามารถขึ้นไปเล่นได้อีกประมาณ 50% นะครับแต่ตรงนี้ถ้าเกิดเราเข้าตอนจุดจังหวะตรงนี้นะอาจจะ too late ไปนิดนึงแล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนิดนึงอาจจะต้องใส่ไม้ในการเทรดเล็กหน่อย นะครับวันนี้ฝั่ง OP เนาะแล้วก็ดูเหมือนจะมีบางตัวที่เบรกขึ้นมาอีกนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหน TIA เนี่ยยังปรับตัวขึ้นต่ออยู่เห็นไหม ก็ การฟอร์มตัวของเขาเนี่ยมันยังมีการเบรกขึ้นไปอีกชุดนะครับแต่ตรงนี้จะเป็นจังหวะของการเกิด divergence ละที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เกิดอีกชุดเล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครที่จะ bet แถวโซนนี้เนี่ยอาจจะหาจังหวะ bet ได้ นะครับในภาพย่อยนะในภาพย่อยแล้วก็เทรดไม้เล็กๆในการยับลงไปเพราะถ้าเกิด Bitcoin ย่อตัวพวกนี้ที่มี divergence แล้วก็เริ่มติดต้านเริ่มขึ้นมาอ่อนแรงแล้วอาจจะมีการ drop ลึกได้นะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดต direction การเทรดให้กันเพื่อนอีกทีนึงครับส่วนเนื้อหาในคลิปนี้นะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ภาพรวมของ Bitcoin หลังจากที่จบภาพ week กันไปนะครับแล้วก็มีการ sell มีการลดราคากันเนาะในช่วงคริสต์มาสนะครับอาจจะเป็นจังหวะในการเข้าไปช้อนซื้อหรือว่าจังหวะในการ DCA เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในฝั่ง future เนี่ยอาจจะรอจังหวะแถวประมาณ41,000 กว่าๆเข้าไปเปิด position อีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆใน Discord กันนะครับถ้าใครที่อยากจะเข้าไปแจมกันก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับรวมถึงนะคะที่ยังใช้งาน OKX ไม่เป็นก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้นะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ